สวัสดีครับ วันนี้ ISAN Vending จะนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่าเว็บไซต์ตู้เติมเงินวันดีนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่คลิก นะครับที่เป็นขีด3เส้นนะครับ คลิกลงไป ไปที่เมนูรายการตู้ครับ คลิกที่รายการตู้ทั้งหมด ในส่วนของการจัดการตู้นะครับ มาที่ตั้งค่าธรรมเนียม คลิกลงไป อันนี้เป็นการตั้งค่าธรรมเนียมตู้เติมเงินนะครับ อันนี้เป็นค่าที่ผมได้ตั้งไว้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งเราก็ต้องมาดูคอมมิชชั่นก่อน คลิกลงไป ที่คอมมิชชั่น คอมมิชชั่นนี้คือเป็นค่าตอบแทนที่ตู้เติมเงินวันดีนะครับ บริษัท ได้รับการดีลกับผู้ให้บริการค่ายมือถือต่างๆ หรือรายการเติมเกมต่างๆ หรือการจ่ายบิลต่างๆ แล้ว สร้างรายได้ให้เรานะครับ โดย อย่างเช่นการผลตอบแทนเติมเงินมือถือนะครับ เราจะมีส่วนลด 3% อย่างเช่นถ้ามีลูกค้ามาเติมเงินที่ตู้เรา 100 บาท ลูกค้าก็จะหยอดเงิน 100 บาท แล้วเราจะได้ส่วนลด 3 บาทนะครับ ก็คือจะถูกหักจากเงินเครดิต ไปเพียง 97 บาทนะครับ ผลตอบแทนเติมเงินเกมออนไลน์นะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเมื่อลูกค้ามาเติมเงินนะครับ เราก็จะได้คอมมิชชั่น 4% นะครับ ผลตอบแทนเติมเงินบัตรเงินสดนะครับ ก็จะได้ 1.5% ผลตอบแทนจ่ายบิลต่อรายการนะครับ อย่างเช่น จ่ายค่าไฟค่าน้ำหรือบัตรอีออนหรือบัตรบิลอื่นๆนะครับ ต่อบิลเราจะได้กำไร 4 บาทนะครับ ส่วนผลตอบแทนอื่นๆนี้ยังไม่มีนะครับ อันดับแรกเราจะไปตั้งค่าธรรมเนียมหลักก่อนนะครับ ในส่วนของค่าธรรมเนียมเติมเงินมือถือครั้งละ 2 บาท ตรงนี้หมายความว่า อย่างเช่นลูกค้ามาเติมเงิน 10 บาท เลือกเมนู 10 บาทนะครับ ทุก เครือข่าย นะครับ แล้วก็เขาจะคิดค่าธรรมเนียม 2 บาท ก็คือลูกค้าต้องหยอดเงิน 12 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมการเติมเกมออนไลน์ครั้งละ 3 บาท อันนี้ลูกค้าต้องหยอดเพิ่มอีก 3 บาทจาก เมนู ในการเติมเงินเติมเกมนะครับ ค่าธรรมเนียมเติมเงินบัตรเงินสดนะครับ ก็จะเป็นครั้งละ 9 บาท ค่าธรรมเนียมจ่ายบิลครั้งละ 5 บาท อย่างเช่น มีคนจ่ายค่าไฟนะครับ เสร็จแล้ว ระบบของตู้เติมเงินวันดีเขาจะคิดค่าธรรมเนียมในการโอนเงินจาก ลูกค้าที่มาใช้บริการไปยังเจ้าของบิลก็อย่างเช่นค่าไฟอย่างเงี้ยครับ ก็จะคิดค่าธรรมเนียม 10 บาทครั้งละนะครับ แต่ว่าเจ้าของตู้เราตั้งไว้ 5 บาท ความหมายคือลูกค้าต้องหยอด 15 บาทนะครับ ในการชำระบิลต่อครั้งนะครับ เราก็จะได้กำไรทันทีครับ 5 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียม5 บาทแรก แล้วก็เราก็มาดูค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้อีกนะครับ ก็คืออีก 4 บาท เราจะได้ 9 บาทต่อการจ่ายบิล 1 ครั้งนะครับ ค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับ ก็ครั้งละ 3 บาท อันนี้เป็นค่าพื้นฐานที่เราตั้งไว้นะครับ กรณีที่เราไม่อยากตั้งเยอะนะครับ เราก็จะตั้งไว้ในคราวเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการตั้งแบบละเอียด จะเห็นได้ว่าที่การตั้งค่าธรรมเนียมแบบละเอียดนะครับ อย่างเช่นเติมเงิน 30 บาท เราจะตั้งค่าธรรมเนียม 3 บาท ตรงนี้ครับ ค่าธรรมเนียมตรงนี้เราจะได้ 3 บาทนะครับ ถ้าหยอดเติมเงิน 40 บาท เราก็จะตั้งค่าธรรมเนียม 3 บาท คือลูกค้าต้องหยอด 43 บาทนะครับ 40 ก็คือลูกค้าหยอดนะครับ แล้วก็หยอดเพิ่มอีก 3 บาทเป็น 43 บาทนะครับ100 บาทเราตั้ง 5 บาทขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ 100 บาทก็ 5 บาทขึ้นไปนะครับ ค่าธรรมเนียมก็คืออย่างเช่น ลูกค้าเติมเงิน 100 บาท เขาต้องหยอดเงินบวกอีก 5 บาทก็คือ 105 บาทนะครับ เจ้าของตู้ได้อะไรครับ อันดับแรกก็คือ 1 เลย ค่าธรรมเนียม 5 บาทได้แน่ๆนะครับ อย่างเช่นการเติมเงินที่ 100 บาทนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น จากการเติมเงินมือถืออีก 3% ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเขาเติมเงิน One-2-Call 100 บาท จะถูกหักเครดิตจากเงินในตู้นะครับ เพียง 97 บาท เนื่องจากได้ส่วนลด 3% นะครับ แสดงว่าเราได้แน่ๆ 3 บาท ในการเติมเงิน 100 บาท บวกกับอีก 5 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียม แสดงว่าถ้าลูกค้ามาเติมเงิน 100 บาท เจ้าของตู้จะได้เงินกำไรทันทีครับ 5 บวก 3 เป็น 8 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาอื่นก็คำนวณเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการตั้งค่าละเอียดเราสามารถระบุทุกเครือข่ายมือถือได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น One to Call dtac To Move My Penguin อันนี้ก็จะเป็นบัตรเงินสดนะครับ TOT Prepay สำหรับโทรราคาประหยัดหรือโทรไปต่างประเทศนะครับ บัตร True Money นะครับ ก็มีบัตร MPay นะครับ หรือบัตรของ AIS นะครับ การตั้งค่าตั้งอย่างนี้นะครับหนึ่งก็เป็นการเลือกบริการก่อนนะครับ เป็นการตั้งค่าละเอียดเราต้องมาตั้งในส่วนนี้เพื่อที่จะได้ส่วนนี้นะครับ บริการแรกนะครับ คลิกลงไปอย่างเช่น บัตรมือถือนะครับ เติมเงินมือถือปุ๊บเราก็เลือกเมนูเราจะเอาเครือข่ายของอะไร One to Call To Move Happy To Move H My by Cat Penguin นะครับ อย่างเช่นเราเลือก One to Call ยอดเติม10 บาท คือทุกครั้งทุกเครือข่ายนะครับ ตรงนี้เขาจะคิด 2 บาทอยู่แล้ว แสดงว่าถ้าเลือกเมนู 10 บาท หรือทุกรายการถ้าเราไม่ตั้งค่าละเอียดแบบนี้ครับ ทุกครั้งทุกยอดเงินที่ลูกค้ามาเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นเมนู 10 บาท 20 บาท 30 บาท จนถึง 1,000 บาท ลูกค้าต้องหยอดค่าธรรมเนียมอยู่แล้วครับ เพิ่มเติมคือ 2 บาท อย่างเช่น ถ้า 10 บาทตรงนี้เขาต้องหยอด 12 บาท บวกกับค่าธรรมเนียม กับค่าเติมเงินตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้ง 10 บาทกับ 20 บาทนะครับ เนื่องจากว่าทุกราคาตรงนี้จะคิด 2 บาทอยู่แล้วนะครับ โดยตั้งค่าเบื้องต้นตรงนี้ ดังนั้นผมจึงตั้งที่ 30 บาทนะครับ เพราะต้องการให้แตกต่างจากค่าเดิมคือ 2 บาท ตรงนี้เราก็ใส่ค่าธรรมเนียมอย่างเช่น 3 บาท แล้วเราก็คลิก submit นะครับ ค่าตรงที่เราตั้งตรงนี้ก็จะถูกปรากฏอยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ 30 บาทแต่ค่าธรรมเนียม 3 บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ แล้วก็คลิก submit จนครบทุกถึง 1,000 บาท เห็นไหมครับ เราสามารถตั้งค่า 30 40 50 ผมจะคิดค่าธรรมเนียม 3 บาท ส่วน 100 บาทขึ้นไป ผมก็ตั้ง 5 บาท จนถึง 1,000 บาทของเมนูของ One to Call ที่มีมูลค่า 1,000 บาทนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็คลิกเครื่องหมายกากบาทตัวนี้เป็นการลบการตั้งค่าละเอียดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าต้องการแก้ไขอย่างเช่นตรงนี้ รูปประแจนะครับ คลิกลงไป เราสามารถใส่ค่าธรรมเนียมได้เลย ถ้าฟรีค่าธรรมเนียมอย่างเช่นต่อสู้กับตู้ยี่ห้ออื่นนะครับที่เขาวางคู่กัน ถ้าตู้มันจำนวนมาก เราไม่ต้องการให้ลูกค้าหยอดค่าธรรมเนียมเพิ่ม อย่างเช่นฟรีค่าธรรมเนียมก็เราก็ใส่0แล้วก็คลิก submit นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟรีค่าธรรมเนียม แต่เจ้าของตู้จะได้อยู่แล้วในส่วนของคอมมิชชั่น 3% ถ้าลูกค้ามาหยอดเติมเงินที่ 100 บาท เราก็จะถูกหักเครดิตไป 97 บาทนะครับ เรายังได้กำไรอยู่ 3% ก็คือ 3 บาทอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้เราไม่บวกค่าธรรมเนียมตรงนี้เพิ่มเราก็ได้เต็มๆก็คือ 3 บาทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเหมือนกันนะครับ 300 500 แล้วก็ 1,000 จะตั้งค่าธรรมเนียมเป็น 0 ก็ทำเช่นเดิมนะครับ ก็ใส่เป็น0ครับแต่ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น 5 บาทนะครับ เนื่องจากไปแบ่งเปอร์เซ็นต์กับของพื้นที่นะครับที่เป็นร้านค้านะครับ ผมร้าน ISAN Vending ให้ไปที่ 3% นะครับ ถ้าเราไม่คิดค่าธรรมเนียมเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตู้เติมเงินเรามีค่าใช้จ่ายที่เราต้องซื้อมานะครับ มีค่าเสื่อม มีค่าบำรุงรักษา มีค่าเดินทาง ก็จำเป็นต้องมีการบวกตรงนี้เข้าไป ซึ่งยังไงแล้วถ้าทำเลดี เจ้าของพื้นที่ทำเลดี ร้านของเราให้ที่ร้อยละ3 บาทอยู่แล้วนะครับร้อยละ 3% ท่านก็จะคุ้มค่านะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถตั้งค่าต่างๆนะครับ ของซิมมือถือเครือข่ายต่างๆ ได้ทุกเครือข่ายนะครับ <coughs> ก็คือ One to Call Happy to Move My By Cat หรือ Penguin นะครับ ก็คือมีทั้งหมดอยู่ 5 เครือข่ายนะครับ ส่วนเป็นบัตรเงินสดเราคลิกลงไปแล้วก็เลือกดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ บัตรเงินสดก็มี TOT Prepaid นะครับ ก็เลือกมูลค่าบัตรแล้วก็ตั้งค่าละเอียดได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้บัตรเงินสดตรงนี้จะถูกตั้งค่าพื้นฐานไว้ที่ค่าธรรมเนียมหลักนะครับ บัตรเงินสดก็คือ 9 บาทอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเติมเงิน 50 บาท ก็จะได้ลูกค้าต้องหยอด 59 บาทนะครับ ก็จะได้ค่าธรรมเนียมไป 9 บาท แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากระบบอีกบาท 50 นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ TOT Prepaid เป็นค่ามาตรฐานของตู้เติมเงินทั่วไปที่เขาตั้งกันนะครับ จะตั้งค่าตามนี้นะครับ อย่างเช่น 50 บาท จะคิดค่าธรรมเนียม 4 บาท เราก็มาตั้ง 50 บาท แล้วตรงนี้ก็ตั้งค่า 4 บาท คลิก Submit นะครับ กรณีราคาอื่นนะครับ อย่างเช่น 100 บาทก็ตั้ง 7 บาท 200 บาทก็ตั้ง 9 บาท ตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไปจะคิดที่ 9 บาทนะครับ 200 300 500 แล้วก็ 1,000 200 300 500 แล้วก็ 1,000 จะคิดที่ 9 บาทเป็นค่าสูงสุดนะครับใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราตั้งค่าละเอียด 2 ค่านี้ก็ได้ก็คือ 500 กับ 100 เป็น 4 บาทกับ 7 บาท เนื่องจากว่าค่าโปรแกรมที่เราตั้งค่ามาตรฐานไว้ก็คือครั้งละ 9 บาทนะครับ บัตรเงินสด มูลค่าตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งอีกนะครับ 200 300 500 1,000 ตรงนี้ เนื่องจากว่าเราตั้งค่าเบื้องต้นไว้แล้ว แต่ถ้าต้องความชัวร์เราก็ตั้งเผื่อไว้นะครับ จะได้ดูรู้ว่าแต่มูลค่าบัตรมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาดู อันนี้บัตร True นะครับ True Move บัตรเงินสดของ True นะครับ True Money นะครับ True Money ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมี 50 บาท 300 บาท 500 บาท 1,000 บาท ซึ่งค่าปกติก็จะตั้งไว้ที่ 9 บาทอยู่แล้วนะครับ เราก็จะตั้งร้อยเรียงกับมูลค่าของ TOT Prepaid นะครับ เนื่องจากเป็นกลุ่มของบัตรเงินสดเช่นเดียวกัน ดูนะครับ 50 บาทก็จะตั้ง 4 บาทนะครับ ตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไปก็ 9 บาท แต่ตรงนี้เมนูของบัตรเงินสดของ True Money เขาไม่มีที่มูลค่า 100 กับ 200 เขาเริ่มต้นที่ 50 บาท แล้วก็ 300 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ ผมก็เลยตั้งไว้ที่ 9 บาทนะครับ ก็เหมือนกับ TOT Prepaid ที่เกิน 200 บาทก็จะตั้ง 9 บาทนะครับ บัตรเงินสด อันต่อไปก็จะเป็น MPay นะครับ ก็คืออันนี้สำหรับของบัตร ของ AAS นะครับ บัตรเงินสดก็จะมีมูลค่า 50 บาท 100 บาท 300 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ ก็เช่นเดียวกันแล้วก็ตั้ง ตาม GOT Prepaid นะครับ 50 บาทก็เริ่มต้นที่ 4 บาท 100 บาทก็ 7 บาท ถ้าเกิน 200 บาทขึ้นไปก็จะตั้ง 9 บาท ก็จะได้ เป็นลักษณะเหมือนกับบัตรเงินสดชนิดอื่นนะครับ ส่วนเกมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่ารายละเอียดได้เลยนะครับ แต่ละ เกมนะครับ แต่ตรงนี้ในเมนูละเอียดสังเกตว่าผมไม่ได้ตั้งค่าเข้าไป นะครับ เนื่องจากว่า ผมตั้งค่าธรรมเนียมเติมเกมไว้แล้วครั้งละ3 บาท ไม่ว่าจะ เกม ACAT นะครับ จะทุกมูลค่า ตั้งแต่ 55 89 จนถึง 888 ผมคิดค่าธรรมเนียมไว้อยู่แล้วครั้งละ 3 บาท ซึ่งท่านสามารถมาตั้งละเอียดเองได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดแค่ 3 บาทนะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งละเอียดนะครับ แล้วก็อื่นๆตัวนี้ ก็จะเป็น เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ยัง เราก็สามารถ ตั้งเข้าไปได้เช่นกันนะครับ ละเอียดได้เลยนะครับ ซึ่งก็ ลักษณะการตั้งค่าก็เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราคลิกที่ เครื่องหมายนะครับ ขีด3เส้นนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูรายการตู้ แล้วก็ไปที่รายการตู้ทั้งหมด คลิกตรงนี้นะครับ เราก็มาดูอย่างเช่นตู้นี้ที่เราทำรายการนะครับ ดูรายการเดินบัญชี ถ้าคลิกตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราจะมาดูรายการของตู้นี้นะครับ คลิกลงไป วันนี้วันที่ 8 ธันวาคม ปี 2018 ตั้งแต่ 6 ทุ่ม จนถึง 5 ทุ่ม 59 ในวันนี้นะครับ ยังไม่มีการทำรายการเติมเงินนะครับของสำหรับตู้นี้นะครับ เบอร์อันนี้เป็นซิม เครือข่ายของตู้เติมเงินตู้นี้นะครับ เป็นการหักค่าบริการ GPRS ที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือ วันละ 5 บาท เดือนหนึ่งก็ 150 บาท นะครับ แล้วลองมาดูตู้อื่นนะครับ ก็ไปตรงนี้ก็ได้นะครับ รายการตู้ทั้งหมด เดี๋ยวลองมาดูตู้อื่น อย่างเช่นตู้นี่ครับวาสนานะครับ คลิกตรงนี้ วันนี้นะครับ ตั้งแต่ 6 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มวันนี้ก็จะมีการทำรายการนะครับ รายการล่างสุดเลยก็หัก ค่า GPRS นะครับ วันละ 5 บาท เมื่อเวลาตี 3นะครับ เราจะเหมาจ่ายวันละ5บาทเดือนหนึ่งก็ไม่เกิน150บาทนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีการเติมอยู่4ครั้ง มีการหยอดเงินทั้งหมด ทำรายการ220บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินที่50บาท100บาท50บาท20บาท ลูกค้ามีการหยอดเงินทั้งหมดอันนี้คือส่วนที่เงินหยอดอย่างเช่นเขาทำรายการเติมเงิน20บาทแต่เขาจะหยอด30บาท นะครับแสดงว่าค่าธรรมเนียมถูกหักไป22บาทก็คือ20บวกกับ2ลูกค้าต้องเติมเงินที่หน้าตู้22บาทแต่ลูกค้าหยอดมา30แสดงว่าอีก8บาทจะถูกสะสมไว้ในเบอร์นี้ตลอดเป็นเวลา60วันนะครับลูกค้าสามารถทำรายการที่ตู้เติมเงินวันดีได้ทุกตู้นะครับทั่วประเทศไทยนะครับโดยเอาเงินสะสมก็คืออีก8บาทที่ทำรายการไปเติมได้ทุกที่นะครับ ตรงนี้อย่างเช่น50บาทลูกค้าหยอด53บาทเนื่องจากเราตั้งค่าธรรมเนียมไว้3บาทตรงนี้จะไม่มียอดสะสมเห็นไหมครับ จะบวกค่าธรรมเนียมกับ ยอดเงินทำรายการตรงนี้จะ เขาจะเงินสะสมก็ไม่มีนะครับก็ทำรายการสำเร็จไปเลยนะครับ อย่างเช่น100บาทตั้งค่าธรรมเนียม5บาท ลูกค้าหยอดเพียง102บาทแสดงว่าเขาเคยเติมเงินที่ตู้นี้มาก่อนแล้วเขาก็สะสมไว้3บาทเขาสามารถเติมภายใน60วันเขาก็จะเติมแค่อีก102บาทบวกกับ3บาทที่เขาเคยสะสมครั้งก่อนก็จะเป็น105บาทก็จะครบตามค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเติม50บาทเขามีเงินสะสมแทนที่เขาจะหยอด53เขาหยอดแค่51แสดงว่าเบอร์นี้เคยสะสมไว้2บาทนะครับเขามาหยอดแค่อีก51ก็ จะสามารถเติมรายการได้ วันนี้นะครับค่าธรรมเนียมเป็นการรวม เจ้าของตู้หมายเลขนี้ได้กำไรแล้ว13บาทบวกกับ6บาท6สตางค์นะครับ60สตางค์ก็แสดงว่าเขาได้ ประมาณ19บาท20บาทนะครับกำไรจากการเติมเงิน220บาทนะครับ เราดูว่าเจ้าของตู้ได้กำไรยังไงนะครับอย่างเช่น ตรงนี้ อันนี้คือเงิน เครดิต อย่างเช่นลูกค้าเติม50บาทเขาจะถูก หยอดไป51บาทนะครับ เจ้าของตู้จะได้3บาทบวกกับค่าคอมมิชชั่นก็คือเป็น4บาท50สตางค์นี่คือกำไรในการเติมเงินของลูกค้าในกรณีเติมเงิน50บาทนะครับ ก็จะถูกหักจากเงินเครดิต ของตู้ทั้งหมด ที่เรามีนะครับ หักไป46บาท50สตางค์ ก็คือหักจากส่วนลดตรงนี้นะครับไม่หัก50เต็มๆนะครับก็คือจะเป็นส่วนลด 3% นะครับ ก็จะหักแค่46บาท50สตางค์นะครับ ก็จะ เหลือเงินเครดิตเท่านี้นะครับ แต่ดูอย่างนี้ดูไม่ออกครับเนื่องจากว่าเครดิตตรงนี้มาเติม100แล้วทำไมหักเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้คลิกตรงนี้ดู เนื่องจากว่าผมเดี๋ยวคลิกตรงนี้ก่อนนะครับรายการตู้ทั้งหมดเนื่องจากว่าผมผูกเงินเครดิตไว้ที่ตู้หลักก็คือเบอร์ 51180 นี้กับตู้อีก4ตู้ทั้งหมดที่เหลือเขาจะมาดึงหักเงินเครดิตหลักในตู้นี้นะครับก็ทำให้รายการมันไม่ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายการนะครับอย่างเช่นตู้นี้ลูกค้าเติมเงิน50 บาทเขาหยอดเงิน53 บาทค่าธรรมเนียมเจ้าของตู้ได้3 บาทบวกกับค่าคอมมิชชั่นอีก1.50 บาทเป็น4.50 บาทนะครับก็คือค่าธรรมเนียมกับคอมมิชชั่นเจ้าของตู้จะได้3 บาทแลกกับ1.50 บาทเขาจะได้4.50 บาทจากแค่ลูกค้าเติมเงินเพียง50 บาทเจ้าของตู้ได้กำไรเลยครับ4.50 บาทโดยจะหักเครดิต48.50 บาทนะครับอันนี้คือยอดหลังหักเครดิตแล้วเหลือ 1,197 เมื่อลำดับต่อไปเมื่อลูกค้ามาเติมเงินที่ตู้นี้อีกเติมเงินที่20 บาทเขาหยอดไป30แสดงว่าจริงๆเขาต้องหยอดแค่20กับบวกกับค่าธรรมเนียมคือ22แต่เขาหยอดไป30แสดงว่า8 บาทก็เป็นเงินสะสมนะครับเขาก็มาหักจากเครดิต27 บาท 40 สตางค์นะครับก็จะเหลือ 1,170 นะครับก็เอาตัวเลขนี้มาหักกับตรงนี้นะครับลองคำนวณเครื่องเลขดูนะครับ 1197.935 ลบ 27.4 เท่ากับ ตรงนี้ครับ 1,170.535 นะครับอันนี้คือเงินเครดิตที่ถูกหักจากการทำรายการต่อเนื่องกันนะครับเห็นว่าเบอร์นี้ก็ยังสะสมไว้อีก8 บาทนะครับเนื่องจากเขาหยอดมา30 บาทก็สะสมไว้ในระบบของตู้เติมเงินวันดีเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเวลา60 วันนะครับลองยกตัวอย่างต่อไปอย่างเบอร์นี้นะครับมาเติมเงินที่ตู้51181ที่ร้าน20 บาทหนองแกหยอดเบอร์นี้เครือข่าย dtac เขาเติมเงิน20 บาทเขาหยอด22 บาทเนื่องจากค่าธรรมเนียม2 บาทก็ตรงนี้เขาก็จะไม่มีเงินสะสมนะครับเจ้าของตู้ก็จะได้ค่ากำไร2 บาทบวกกับส่วนลดก็คือ 3% ก็คือ60 สตางค์ก็คือ2.60 บาทถูกหักเครดิต 19.4 เอามาลบกับเครดิตหลักของตู้51180ก็จะเหลือเท่านี้นะครับลองคำนวณดูนะครับ 1170.535 ลบกับ 19.4 19.4 เท่ากับ 1151.135 อันนี้ครับ ก็จะคือเครดิตที่เหลือในตู้ 51180 จะถูกคำนวณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเครดิต หลักของตู้ 51180 ที่เราผูกไว้จะหมดเป็นนะครับ เราก็มีหน้าที่เติมเงิน จากแอป ไม่ว่าจะเป็น SCB ไทยพาณิชย์ นะครับกรุงไทยหรือ KTB หรือจะเป็นกสิกรไทยนะครับ KBank แล้วก็เติมเงินฟรีค่าธรรมเนียมผ่านแอปนะครับ ขายตู้โอนเงินขายตู้โอนเงินนะครับ หมุนเงินไม่กี่พันบาท ให้เครดิตให้มีใช้งานตลอดเวลาเมื่อลูกค้ามา ใช้บริการเติมเงินที่ตู้เติมเงินของเราเขาก็จะเกิดความประทับใจ สังเกตไหมครับ ถ้าตู้ในตลาด ที่เราเห็น ข้างกันเขาอาจจะตู้ ไม่ให้สามารถให้บริการได้เงินเครดิตหมดหน้าจอเป็นสีส้มหรือสีอื่นๆ แล้วแต่ ผู้ให้บริการตู้เติมเงินนั้นๆ แต่ถ้ามาที่ตู้เราเมื่อไหร่แล้ว เห็นได้ว่า สามารถเติมเงินได้ตลอดเวลา ลูกค้าก็จะกลับมาตลอด แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็เป็นธรรม เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างรายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแม้ว่าเราจะนอนหลับเราก็จะได้เงินเป็นรายได้แบบ passive income นะครับ เห็นไหมครับ พอผมคลิกตรงนี้ปุ๊บ จะมีการเติมเงินที่ตู้นี้ครับ ทั้ง 2 เบอร์ เติมเงิน 40 บาท แล้วก็ 20 บาท เห็นไหมครับ 40 บาทเขาค่าธรรมเนียม 3 บาทเขาต้องหยอดแค่ 43 แต่เขามาหยอด 45 แสดงว่าเขาเครดิตยังเหลืออีก 2 บาทสะสมไว้ในตู้เบอร์นี้อีก 60 วันนะครับ เครดิตก็จะถูกหักไปเรื่อยๆ ตามรายการที่ลูกค้ามาเติมเงินนะครับ สำหรับท่านสนใจร่วมลงทุนกับ ISAN Vending นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 088-5757680 สามารถติดต่อได้ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ